ค่ะนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนหลังจากที่หลังจากที่เราได้อ่าได้เตรียมลำมันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาอ่าเสียบมันนะคะ เสียบมันอ่าตอนนี้เราก็จะเสียบมัน เวลาเสียบมันนะคะ เราก็จะเอาตาขึ้นนะคะ ตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราเอาเอาขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้ ตัวนี้คือขึ้นข้างบนนะคะนี่มันจะมีตาอยู่นะคะ ขึ้นข้างบนเด้อค่ะเด้อ พอที่นี่ก็เท่ากับมาเสียบอ่ามีไม้วัดพร้อมค่ะหกสิบเส้นค่ะหกสิบถึงหกสิบห้าค่ะ เซนติเมตรนะคะแต่แต่คนบางคนก็สี่สิบห้าสิบแต่ว่าอ่าส่วนครูทศจะเอาหกสิบห้านะคะ ส่วนนี้ค่ะไปไปเสียบกันค่ะ ไปเสียบมันกันนะคะ ไปทางโน้นหน่อยไหมหรือยังไง มองเห็น
ทางนี้นี่แหละ
เหรอ
อืม
โอเคไหมโอเคเลยนะ
อืม
ได้อยู่นะ
อืม อืม
ครับตัว
ครับ
สิมาอึ้งตรงนี้นะ
ครับ
ตื้อ
ครับ
เด็กใส่จ่อยมา
ไม่จ่อย
นะคะวันนี้ตากล้องวันนี้ก็เด็กชายโอเกกนะคะ
ไม่จ่อย น้ำหนักเยอะมาก
ไม่จ่อยนะ
เยอะมาก
ไม่จ่อยแต่มีกระดูกซี่โครงเป็นซี่ซี่นี่เยอะๆมากเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็เสียบนะคะ เสียบประมาณนี้นะคะนี่ ดูใกล้ค่ะแล้วก็เอาหันนี้ขึ้นด้านนี้ขึ้นนะคะแล้วก็เสียบลง เสียบลงประมาณครึ่งนึงนะคะให้เหลือประมาณสักสองสามยอดตรงข้างบนเหลือเยอะอยู่นะคะนี่เสียบไม่ค่อยลง นะคะ อันนี้ก็เป็นสวนปาล์ม ปาล์มเล็กนะคะ อันนี้ก็เอาดินใส่นะคะ สวนปาล์มเล็กนะคะ ตรงนั้นนะคะสวนปาล์มเล็กแต่ว่าเราก็จะมาเสียบมันใส่นะคะ เพราะว่าให้แบบ ไม่ว่างเปล่านะคะกว่ามันจะมันจะไอปาล์มมันจะโตนะคะ เราก็ได้ผลิตผลแล้วก็ได้อ่าเงินจากจากมันนะคะด้วยนะคะ มาเลย เสียบไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสวยนะคะ ทิ้งป่าเลยค่ะ เอาอันใหม่นะคะ
โหดเหี้ยม
โหดเหี้ยมมากเลยเหรอลูก ไม่โหดนะคะไหนไม่ดีก็ไม่เอาค่ะทิ้งป่าเลยค่ะ ปลูกช้านิดนึงนะคะ เพราะเป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ
หรอ
ใช่แล้ว ไม่ชำนาญการเท่าไหร่แต่ก็ปลูกได้นะคะ แล้วก็รู้วิธีการปลูกอยู่ ก็ถมนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันล้ม เสียบตรงกลางนะคะตรงกลางพอดี กลางคูมันนะคะเขาบอกว่ากลางคู เสียบไปเรื่อยๆนะคะเอ้า เสียบถูกทางหรือเปล่าเนี่ยโอ๊คทำไมลำมันเหี่ยวๆจังเลยโอ๊ค โอ้ได้เยอะ มาจับดูนะคะ ว่ามันตายหรือยังนะคะถ้ามันตายเราจะได้โยนทิ้งเข้าป่านะคะ ไม่เอาไว้นะเราก็ไม่เอาไว้ ถ้าไม่พอเราก็ไปสับอีกนะคะ ถ้าไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้เช้านะคะ ทำอีกต่อได้ ทำตอนเย็นนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่แดดร้อนนะคะ ตอนกลางวันเราก็ไปทำงานอื่นๆนะคะ
เหมือนเดิม แม่
แดดร่มลมตกสักหน่อย
ไม่ร้อนอะไร สี่สิบองศา
ว่าดีกว่ากลางวันนะโอ้กลางวันนี้เราก็ไป พักผ่อนอยู่ห้องนะคะ เย็นสบาย
กลางวันสี่สิบสอง อันนี้วันที่เท่าไหร่ ห้า เออ
นะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ คงจะพอก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณทศพล ฝั่งโน้นเลยนะคะ ฝั่งโน้นคุณทศพลกำลังอ่าเขาเรียกว่ายายมันเนาะ วางลำมันวางท่อนมันนะคะ เราก็จะวัดเอาของเรานะคะ วัดเอาประมาณหกสิบนะคะ หกสิบถึงหกสิบห้านะคะ แล้วแต่บางส่วนก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ไปดูคุณทศพลต่อทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ มายาย ลำมันนะครับ ก็คือลำมันวางไว้ เพื่อที่คนเสียบก็จะเสียบตามมา เราก็จะ ยายไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ ก็เราปลูกประมาณ หกสิบเซน เราก็จะ กะเอานะครับ ถ้าเสียบมาเขาก็มีที่วัด ก็ คนวางก็ยายไปเรื่อยๆยกมาเรื่อยๆนะครับ วาง อันนี้ก็เป็นดินใหม่ ยังไม่ปลูกอะไรปลูกแต่ปาล์ม ปลูก ก็ ฝนตกมาอ้าว พอดี เผื่อได้ เผื่อมีรายได้เพิ่มเติม กว่าปาล์มจะโตก็สามปีเราก็ปลูกได้สามปีแล้วปลูกมัน ในปีละหมื่นซื้อมาเก้าหมื่น ได้มันปีละหมื่น สามหมื่น สามปีไอปีละหมื่นสามปีก็ได้สามหมื่นก็ เราก็เลยลด เกิดรายได้จากการซื้อดิน ตัวนี้ เป็นดินใหม่ครับยังไม่ปลูกอะไรเลย แต่ก่อนมันก็เป็นป่า ป่าแบบนี้ป่าเสื่อมโทรมก็ได้ ต้นไม้ เรื่อยไม้ไปทำบ้าน เถียงนา ก็ซื้อมาครับดินก็ไม่แพงเท่าไหร่เท่านี้ ไร่ละ หกหมื่น ตัดกันก็ไร่ครึ่ง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคอยติดตามต่อไปเรื่อยๆมาใส่ปุ๋ยมาอะไร จะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่องครูทศทศพลนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามช่องครูทศทศพลด้วยนะคะ